หน้าเงางามฉ่ำวาว ริ้วรอยจางลงได้แบบไม่ได้ฉีดโบ ใครที่อยากมีหน้าฉ่ำวาว อิ่มฟู แล้วก็ริ้วรอยลดลงแบบลูกค้าท่านนี้ไหมครับ ลูกค้าบอกว่าใช้ดีค่ะ มีแต่คนถามว่าไปฉีดโบมาหรอ หน้าเงามาก ริ้วรอยจางลง ใช้ไปสองขวดแล้วค่ะ ใครที่กำลังตามหาสกินแคร์เพื่อบำรุงผิวครับ อันนี้คือเซรั่มคลิน Clean Anti Wrinkle Serum เซรั่มตัวนี้มีส่วนผสมของ Snap แปด Snap แปด เนี่ยจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยมันเล็กๆ ใครที่มีปัญหาตีนกาหน้าผากระหว่างคิ้วแล้วมีริ้วรอยแล้วรู้สึกว่าหน้าแก่เร็ว ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีครับ สอง เราใส่ตัวไฮยาเข้าไป ไฮยาเราใส่ชนิด แปด โมเลกุลกันเลยทีเดียว เพื่อให้ผิวเนี่ย อิ่มน้ำอิ่มฟูมากขึ้น และนอกจากนี้ใครที่ผิวหมองคล้ำอยากกระจ่างใสขึ้น อยากฝ้ากระลดเลือนจางลงหรือว่ามีรอยสิว ตัวนี้เราใส่ไนอาซินาไมด์เข้าไปครับ ช่วยเรื่องปัญหาดังกล่าวและสุดท้ายการที่เราใช้ต่อเนื่อง มีเปปคอร์เปปไทด์โมเลกุลเล็ก กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีลาสติน เมื่อเราใช้ต่อเนื่อง ริ้วรอยจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับผิวเรียบเนียนมากขึ้น และรูขุมขนกระชับมากขึ้น โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เลยราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ยี่สิบ ซีซี ใช้ได้เดือนถึงเดือนครึ่ง โปรโมชั่นใครที่ดูคลิปอยู่ตอนนี้ หนึ่งขวด ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และยิ่งซื้อเยอะ ยิ่ง มีโปรโมชั่นพิเศษ กดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับที่ตะกร้าใต้คลิปครับ